บาง
อยากได้เงินได้งานดีๆรวยๆก็ทำได้
ครับใช่ครับ ครับครับ
โอ้งี้จัดได้หลายครั้งไหมฮะ
ต่อในหนึ่งคนไม่ให้ไม่ให้เกินสามครั้ง
หนึ่ง ไม่เกินสามครั้ง
ครับไม่เกินสามครั้ง
พี่พี่เกาพ่อเกาเคยจัดไหม
เคยเคยทำนะครับทำมาครั้งครั้งหนึ่งนะ
ตอนนั้น ครั้งหนึ่ง
ครับ
ตอนนั้นทำเพื่ออะไรครับ
ยัง ก็ทำเพื่อหาเงินหาทอง
อยากให้เงินไหลมาเทมาแล้วพ่อเคยไหมพ่อจัดไหม
อะไร
ยังเลยครับ
อ้าวทำไมไม่จัดล่ะ
ไม่มีงบไม่มีงบ
อ๋อไม่ต้องมีงบเหรอ
ไม่ได้
ใช้งบเยอะเลยเหรอพ่อ
เยอะนะหลายหมื่นอยู่
ครับหมอมาทำนี่ก็ประมาณหมื่น
อ๋อไม่ได้ทำกันเองจะต้องมีคนที่รู้พิธีมาช่วยงาน
หลักหมื่นขึ้นไปครับ ครับมีมีครับครับมีมีคนรู้วิธี
แล้วแล้วพ่อเคยทำไหมครับ กินไปทั่วมั่วบ้านงานวันนี้นะครับผมมาอยู่ที่อำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยานะครับจะมางานของพี่น้องชาวอิ้วเมียนนะครับจริงก็เคยไปหลายงานแล้วนะครับงานอิ้วเมียนทั้งงานแต่งงานอิ้วเมียนโลกเป็นงานใหญ่ๆคนเยอะๆระดับนานาชาติทั้งนั้นเลยแต่ว่าวันนี้จะพามาอีกงานหนึ่งนะครับเป็นงานที่ไม่ใหญ่มากงานเล็กๆงานส่วนตัวจัดกันในบ้านเลยนะครับแต่ว่าชาวอิ้วเมียนทุกคนเนี่ยจะต้องรู้จักนะครับชื่อว่างานทำบุญข้ามสะพานนะครับแต่ว่าสะพานคืออะไรจัดไปทำไมเนี่ยเดี๋ยวเข้าไปดูครับเสียงดังออกมาจากบ้านเลยนะครับ กำลังคึกคักมาก พ่อสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อครับโอ้โหทำอะไรกันอยู่ครับ
ทำสะพานครับ
สะพาน
เมี่ยนเขาจะเรียกว่าสะพานใหญ่ครับนี่แหละ
เอ้าผมนึกว่ามันสะพานแบบโอ้โหข้ามแม่น้ำลำคลอง
ไม่ใช่ครับสะพานตัวนี้ ไม่ใช่ไม่ใช่ครับเป็นสะพานตัวนี้
อันนี้คือส่วนหนึ่ง
อันนี้ขั้นตอนแรกครับจะมีขึ้นโค้งแล้วก็ ทำหลังคาอีก
วันนี้วันเตรียมงานพรุ่งนี้วันงานเพราะฉะนั้นวันนี้เตรียมสะพานก่อน
ครับวันนี้วันเดียวครับวันพรุ่งนี้ ครับครับ
ทำจากไม้อะไรยังไงนะครับ
เป็นภาษาเมียนเขาว่าตะโจครับ
เรียกว่าอะไรนะ
ตะโจครับ
ตะโดอ๋อ
ครับเป็นไม้ที่เราปลูกมาครับปลูกมาครับ
ครับผม เดี๋ยวไปดูข้างในดีกว่าข้างในคึกคักกว่านะพ่อพาไปเลยแต่ว่าบ้านงานที่จะจัดคือบ้านนี้เลยใช่ไหม
ครับครับครับ ครับ ครับบ้านนี้เลยครับเจ้าของบ้านในบ้านนี้แหละหลังนี้แหละครับ
อ๋อ
อ๋อ
โหพ่อพ่อไปดีอีกรอบ
ครับครับพ่อเหมือนกับปลาตั้งนี้
ไหนใครเป็นใครบ้างฮะ
อันนี้คือพ่อของคนที่จะทำสะพาน
อ๋อพ่อสวัสดีครับ
ครับครับครับพ่อคนนี้
เพราะเป็นพ่อของคนที่จะ
ครับ จะจะทำต้องทำสะพานต้องข้ามสะพาน
ต้องข้ามสะพานอ๋อ
พ่อของคนนี้
โหพ่อลงมือเองเลยฮะ
ครับ
นี่นี่
ครับพ่อต้องบอกเพื่อนเพื่อนมาช่วยกัน
อ๋อพ่อเหมือนเป็นพ่องาน
ครับเป็นพ่องานเป็นเจ้าภาพ
คนที่มาก็คือเพื่อนคุณพ่อ
ครับครับ
อันนี้เป็นหัวหน้าช่วยทำนี่
ไม่
ใครนี่อ๋อนี่คุยถูกคนแล้ว
ไม่
ชื่ออะไรครับพ่อชื่ออะไรเป็นหัวหน้า
ใช่ พ่อชื่อชื่อเกาครับ
พ่อเกาเกาเนี่ยนะ
ครับครับครับเกาเกา
ภาษาไทยเกาเกา
คนคนผู้ชายคนแรก ผู้ผู้ชายคนแรกชื่อเกาอันนี้ก็ชื่อเกาเป็นผู้ชายคนแรก
โอเค อ้าวชื่องั้นใครคนแรกก็ชื่อเกาหมดทั้งหมู่บ้านเลย
ครับทั้งหมู่บ้าน
พ่อเกากับพี่เกาก็มาช่วยกันทำสะพาน
ครับ ครับช่วยกันทำ
แล้วสะพานนี้เราต้องรับน้ำหนักคนเยอะไหมครับ
คนเดียวครับคนที่จะทำนั่นข้ามคนเดียวแต่คนอื่นข้ามไม่ได้
อ๋อ ก็คือลูกสาวของคุณพ่อเนี่ย
ครับ ครับใช่ครับ
จะเป็นคนที่ข้ามสะพาน
ครับ
แล้วเขาข้ามทำไมอ่ะพ่อ
เงินสู่ขวัญเงินทอง
สุขขวัญเงินทองอะไรเข้ามาแบบ
อ่า
สู่ให้ได้เงินทองได้
ให้ได้เงินทองไหลมาเทมาได้ลูกได้หลานอย่างนี้ครับ
ได้เลย
ไม่มีลูกก็ทำ
อืม
อ๋อใครอยากมีลูกก็ทำ
ครับบางบาง
อยากได้เงินได้งานดีๆรวยๆก็ทำได้โอ้งี้จัดได้หลายครั้งไหมฮะ
ครับใช่ครับ ครับครับ ต่อในหนึ่งคนไม่ให้ไม่ให้เกินสามครั้ง
หนึ่ง ไม่เกินสามครั้ง
ครับไม่เกินสามครั้ง
พี่พี่เกาพ่อเกาเคยจัดไหม
เคยเคยทำนะครับทำมาครั้งครั้งหนึ่งนะ
ตอนนั้น ครั้งหนึ่ง
ครับ
ตอนนั้นทำเพื่ออะไรครับ
ยัง ก็ทำเพื่อหาเงินหาทอง
อยากให้เงินไหลมาเทมาแล้วพ่อเคยไหมพ่อจัดไหม
เนี่ยอะไร
ยังเลยครับ
อ้าวทำไมไม่จัดล่ะ
ไม่มีงบไม่มีงบ
อ๋อไม่ต้องมีงบเหรอ
ไม่ได้
ใช้งบเยอะเลยเหรอพ่อ
เยอะนะหลายหมื่นอยู่
ครับ หมอมาทำนี่ก็ประมาณหมื่น
อ๋อไม่ได้ทำกันเองจะต้องมีคนที่รู้พิธีมาช่วยงาน
หลักหมื่นขึ้นไปครับ ครับมีมีครับครับมีมีคนรู้วิธี
แล้วแล้วพ่อเคยทำไหมครับ
ผมทำไปสอง
ทำมาสองครั้ง
สองครั้ง
เขาถือกันนะว่าเราจัดมาเราจะได้เก็บเงินเก็บทองมีอะไรที่ดีๆมันจะไหลมาหาเรา
เก็บเงินเก็บทองอยู่ไงพูดง่ายๆครับครับ
ครับแล้วแล้วพ่อจัดสองครั้งนั้นเป็นไงบ้าง
มันก็
พ่อก็
ได้ผลไหมครับ
ครับจัดสองครั้งพ่อก็ราบรื่นนะครับ
อ้าวทำไมตอบแทนเขาล่ะพ่อ
เออ
คนนี้ยังไม่ตอบเลย
ก็ก็ใช่ครับก็ผมดู
ได้ อ๋อนี่
เดี๋ยวข้างในเขาจะทำขนมเดี๋ยวจะต้องเข้าไปถ่ายที่ขนม
อ๋อ นี่คุณ
คุณแม่คุณแม่ของเนี่ยภรรยา
คุณแม่ แม่สวัสดีครับ
เนี่ย
แม่มาตามไปไหนครับ
ตามเข้าไปถ่ายขนมเขาเตรียมขนมข้างในมีขนมอีกนะ
อ๋อข้างหน้าบ้าน
ครับ
ผู้ชายหนุ่มทำสะพาน
ครับข้างในผู้หญิง
ข้างในแม่ทำอะไร
ไม่ทำขนมครับ
ขนมเหรอ
ครับเป็นขนม
ใช้งานนี้ไหม
ใช้งานนี้เลยพรุ่งนี้เนี่ยเตรียมพรุ่งนี้
อ๋อ เดี๋ยวสะพานนี้เขากำลังทำไปแล้วครับแล้วเดี๋ยวถ้ายังไงออกมาช่วยทำตรงนี้นะพ่อนะทำทำอีกนานไหมเนี่ย
ครับครับ ครับครับเดี๋ยว ทำครับเดี๋ยวเดี๋ยวต้อง
ทำไปเรื่อยๆโอเค
ทำอะไรเรื่อยๆ